เข้าไปฆ่าปีศาจ
Demon Slayer ดีกว่า นี่ปราสาทไร้ขอบเขต
ปีศาจและขอบเขตไปไล่ผีส้นตีนกันพวกเรา
มุซันแกอยู่ไหนวะอันนี้อสูรข้างขึ้นเฮ้ยตัวอะไรอะน้ำ
สัตว์ กันโอ้ย จับต้องเลยจับไป
ดูม้าเหรอ
อสูรอสูรอสูร
สูตรมาแม่งคานมาเลย โอเคนั่นมาไว้
ไอ้นี่เดินเดินชักแงกอะเฮ้ย เอามาหาเพื่อนเหรอ
หนักเลยตัวแรกกูยังจับไม่ได้เลยมาอีกตัวไหนล่ะ
เฮ้ยอย่าดิ้นน้องอย่าดิ้น
ไงมึงลงไปนอนแผ่ร้องแอเงี้ย
เอ้าไหนเมื่อกี้ตัวกระดูกมึงใหญ่ไปแล้วไอ้กันอยู่แถวเนี้ยเดินตกเตะ
โลดเต้นอยู่นี่แหละเนี่ย
ตับต้อมเล้งหมดแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงปีพาดใหม่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ผีหลอกกู
เฮ้ยผีจริงอ่ะเฮ้ยอะไรทำไมมันสั่นอ่ะเอ้าเฮ้ยไงแหลมๆอ่ะมันทะลุพื้นในกันเห็นปะ
ได้แบบมา
เฮ้ยมันทะลุพื้นแล้วป่ะพร้อมเพลงเลยมึงดูมันจะหลอกกูข้ามชั้นไหมเนี่ยเดินล็อกดอยอ่ะ
ยังเดินอยู่เลยโอ้ใครกลายเป็นหมูหันไป
เฮ้ยใครโดนย่างอ่ะ
นางรำ
ไอตัวหลังชิวเกิน